สวัสดีชาวมิถุนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ห้า มกราคมนะคะ คุณได้ The Hierophant นะคะ ส่วนเขาเป็น The Devil นะคะ วันนี้นะคะอาจจะได้เจอนะคะ คนราศีมังกรนะคะ ลัคนามังกรนะคะ หรือว่าคนที่ดูแบบสีเทาๆหน่อย dark dark หน่อยนะคะ เข้ามาในชีวิตคุณนะ ตัวคุณนะคะ พร้อมจะมี commitment พร้อมจะมีความสัมพันธ์แบบถึงขั้นจริงจังนะคะ คนคนนี้จักรวาลบอกว่าถ้าคุณคบคุณให้โอกาสเขามีโอกาสประสบความสำเร็จถึงขั้นได้แต่งงานกันเลยนะ แต่อยากจะให้คุณดูดีๆหน่อย เพราะว่าเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์หรือว่าเจ้าชู้หรืออะไรแบบนี้นะคะ คือเป็นคนที่ไม่ได้มาแบบใสๆอ่ะ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ จากหน้าไพ่นะคะ ลองให้โอกาสดูก่อนนะคะ จะประสบความสำเร็จนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในความสัมพันธ์แล้วหรือว่าแต่งงานแล้วนะคะ วันนี้คุณและแฟนของคุณมีโอกาสจะได้ปรับความเข้าใจนะ ถ้าเกิดว่าเขาเคยแบบว่าเกเรมาก่อนนะคะ หรือว่ามีพลังงานด้านมืด ด้านความโชคร้ายอะไรต่างๆในชีวิตเนี่ย ตัวคุณน่ะจะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้นำแล้วก็ช่วยเหลือเขานะคะ แล้วก็ปรับความเข้าใจกันได้ทุกปัญหาเลยนะ มันมีทั้งพลังงาน engagement แล้วก็ success นะคะ ก็เหมือนกับว่าดวงเราเนี่ยไปช่วยค้ำดวงเขาให้มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ด้วยความที่เป็นคู่กันก็เหมือนคนคนเดียวกันนะ